รวมปริศนาดังมาไว้ที่นี่ ปริศนาวัดดัง จังหวัดนครสวรรค์ ปริศนาวัดภูกระแตเข้าบ่อย ปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะเข้าอีก สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะรวบรวมปริศนามาทั้งหมดเลยนะฮะ มาฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ เอาละครับสำหรับนะครับไฮไลท์แรกก็คือปริศนานะครับดังนครสวรรค์นะครับ ก็มีคำว่าช้างสองตัวกับนกขึ้นบนนะฮะ ก็สรุปออกมานะฮะเป็นสามสองหกนะฮะสรุปเป็นนะครับตัวเลขนะครับก็คือ สาม สอง หก หก สอง สาม ห้า ห้า นะฮะ แล้วก็มีปลาห้าตัวลงล่างนะครับ ก็คือ ห้าห้า นั่นเองนะท่านผู้ชมฮะ มาในดูส่วนของนะครับอักขระกันบ้างนะฮะ อักขระนะครับก็มีนะครับข้างหน้าและข้างหลังนะฮะ ในส่วนของข้างหน้านะฮะก็มีเหมือนกับ สอง แล้วก็หนึ่งก็เก้านะฮะ ก็จะสรุปนะครับก็ออกมาเป็น สอง หนึ่ง เก้า แล้วก็ สี่ เก้า นะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีเหมือนกับ แปด ห้า แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับมาในดูมาดูในส่วนของนะครับวัดภูกระแตกันบ้างนะครับสำหรับวัดภูกระแตนะครับก็ให้มาเป็นอักขระนะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรนะครับ ก็คือ แปดสาม นะครับ แล้วก็มีคำว่าโตนะครับ แล้วก็คือ ห้าสาม นั่นเองนะท่านผู้ชม หนูสรุปลงในกระดาษนะฮะ ดูให้ชัดเจนและความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปริศนาวัดภูกระแตนะครับของวันที่ สิบหก นะฮะเดือนเก้าหกสี่นะครับ ก็มีนะครับแปลออกมาเป็นดังนี้ที่หนูแปลนะฮะท่านผู้ชม ก็คือ สามแปดแปดสาม นะครับ สามห้าห้าสาม แล้วก็ หกเก้าหนึ่งสาม แล้วก็ เก้าหกสามหนึ่ง นะครับ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของอักขระนะครับ เป็นช่วงท้ายของวัดภูกระแตนะครับสำหรับวัดภูกระแตนะครับ ก็ถือว่าติดติดมาในสองงวดแล้วนะฮะท่านผู้ชมสำหรับในช่วงท้ายนะครับก็มี ห้าสามหก นะครับ แล้วก็ สามหกแปด นะครับ ก็ดูเหมือนอักขระเลยทีเดียวนะครับเอาละครับมาดูของพระอาจารย์ชัยชนะนะฮะสำหรับพระอาจารย์ชัยชนะนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นนะครับ ตัวเลข ที่น่าสนใจนะครับที่ มีเขียนคำว่านะครับเหมือนกับขีดแล้วก็ศูนย์แล้วก็จุดจุดจุดนะครับแล้วก็มีคำว่าแสน เปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม หนูก็สรุปออกมานะครับในกระดาษดังนี้นะท่านผู้ชมก็คือนะครับด้านหน้าแปลออกมาเป็นศูนย์ หนึ่งศูนย์สามนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงกลางนะครับก็เป็นสามหกหกนะครับแล้วก็มีคำว่าแสนก็คือเก้าหกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยดูแลรักษาสุขภาพนะครับเดินทางพบร่มทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ